ความเดือดร้อนของคนไทยอยู่ในสายพระเนตรของพระองค์ตลอด และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ โดยไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศทรงพระเจริญ ท่ามกลางสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายยังคงวิกฤตในหลายพื้นที่ส่งผลกระทบต่อประชาชน โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ ทหารพระราชา ถุงพระราชทาน ครัวพระราชทาน ส่วนการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่และหน่วยงานต่างๆ ยังคงระดมกำลังให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง โดยประชาชนบางส่วนต้องเดินลุยน้ำออกมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ เนื่องจากไฟฟ้าถูกตัด และไม่สามารถติดตามข่าวสารได้ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกได้มอบหมายให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ร่วมกับส่วนราชการและภาคประชาชนจิตอาสาพระราชทานจัดตั้งโรงครัวพระราชทานในการช่วยเหลือประชาชนณบริเวณเทศบาลจังหวัดเชียงราย พร้อมกับมอบถุงยังชีพพระราชทานช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยเบื้องต้น ตลอดจนการจัดกำลังพลเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยพิบัติที่ติดค้างภายในที่พักอาศัย ซึ่งไม่สามารถอพยพหรือเคลื่อนย้ายสิ่งของได้ทันท่วงทีอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา คำว่าทหารพระราชา ถุงพระราชทาน ครัวพระราชทาน ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาเม้นแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย อาทิ ถึงจะเข้าใจช้าไปหน่อย แต่ก็ยังดีที่เข้าใจ ขอให้ชาวภาคเหนือที่เกิดอุทกภัย ผ่านไปด้วยดีและปลอดภัยทุกคนนะครับ พระราชาเคียงข้างประชาชนอย่างแท้จริง ทรงพระเจริญ ตาสว่างกันได้แล้วนะคะ มีแต่พระราชาทหารและหน่วยกู้ชีพกู้ภัยเท่านั้นที่มาช่วยพวกท่าน เมื่อประชาชนถึงช่วงคับขัน พระราชาก็ไม่ละทิ้งความช่วยเหลือและห่วงใยมาถึงก่อนเสมอ ช่วยเหลือเต็มที่ไม่มีข้ออ้างใดๆ โชคดีที่เรามีในหลวง ถุงของสถาบันทุกอย่างมีแต่ของดีๆ ท่านปฏิบัติกับทุกคนแบบเท่าเทียมไม่ได้เลือกใครไม่ได้เกียดชังใคร
พระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ สมเด็จ พระบรมราชินี ให้ไปตั้งโรงครัวพระราชทานตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับ ท่านก็ทำของท่านเงียบๆครับท่านห่วง พระสกนิกรของท่านนะครับก็ไปโรงครัวพระราชทานไปนะครับ ทีวีไม่ออกครับสื่อก็ไม่ออกครับทำกันเงียบๆครับพวกจิตอาสาก็ไปทำกันครับ ท่านไปช่วยเร็วมาก ทหารตำรวจไปช่วยกันมาเนี่ยทีวีสื่อไม่ออกข่าวครับ ก็ไปดูครัวพระราชทานสิอันนั้นลงทุนเยอะมากกับเขาเลยนะ โอ้โหวันละกี่หมื่นกล่องล่ะ นะครับ แล้วก็ใช้จิตอาสาตำรวจข้าราชการจิตอาสาเนี่ยนะครับ ทำให้นะครับอันนี้เป็นภาระหนักนะแต่ว่าเขามีรถโรงครัวเคลื่อนที่ไงโรงครัวพระราชทานเคลื่อนที่ พระองค์ท่านทำอะไรก็ท่านก็ไม่ค่อยประชาสัมพันธ์ครับปิดทองหลังพระมาตลอดนะครับทุกงานนะครับไม่ว่างานที่ไหนนี่นะครับ นะครับ ปิดทองหลังพระนะฮะมา ไปช่วยชาวบ้านเนี่ยข่าวในหลวงรัชกาลที่สิบไปช่วยชาวบ้านเนี่ยเงียบ ไม่มีข่าวออกสื่อมวลชนไม่ออกเลยแต่ชาวบ้านเนี่ย เขา ส่งข่าวเขาไลฟ์มาไลฟ์มาอะไรมา ประทับใจครับประทับใจนะฮะ วันนี้ผมกลับจากเดินทางมาผมก็ได้มีโอกาสไหว้พระบรมฉายาลักษณ์พระองค์ท่านนะ ทางเข้าห้าง เจอห้างแมคโครก็ผมก็หยุดแล้วก็ พนมมือไหว้พระองค์ท่านท่านปิดทองหลังพระจริงๆนะครับ ทุกเรื่องครับ ผมประทับใจ ตั้งแต่เรื่องไอ้โควิดเข้ามาเนี่ย นะครับ คนไทยเริ่มตายกันเยอะขึ้นอะไรขึ้นท่านก็ช่วย คนไทยติดที่อิสราเอลเกิดสงครามนะท่านก็ช่วย เอาเครื่องบินไปช่วย เร็ว